ดูดวงชาวราศีมีน อย่าตกใจนะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเปรียบเสมือนโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เปรียบเสมือนนะครับผมมรดกเงินก้อนโต เปรียบเสมือนธุรกิจการงานการเงิน เปรียบเสมือนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเลขเสี่ยงนำโชคก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองดวงชะตานี้จะรับทรัพย์โดยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่จะเริ่มพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านวางแบบแผนออกเดินทางมองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะผมเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาก็ต้องแบ่งปัน ไม่แบ่งปันไม่ได้ไม่กรวดน้ำคว่ำขันไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ ต้องมันทำบุญกุศลวาสนาออกไป นะผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอ็มเพส จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านออกเดินทางมองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดจะได้พบกับแสงตะวัน นะผมจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา นะไม่เคยกลัวใครนะผมจะนั่งหัวเราะยินดีปรีดาก็ได้นะฮ่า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  นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสายสามดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะซัน เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Fool ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา รับโชคชะตาของนั้นตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ฟ้าผ่า The Tower ไปยังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆให้รีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาในเมื่อปีศาจหมู่มารมันกีดกั้นไม่ให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ให้ท่านเฮงไม่ให้ท่านปังเฉียดไปเฉียดมาอยู่งั้น นั้นก็ควรจะต้องตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้านะผมไม่ว่าจะเป็นมรดกที่ดินนะไม่ว่าจะเป็นการสืบทอดทรัพย์สมบัติก็จะเป็นตำแหน่งที่ดี นะบุญกุศลวาสนานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบิ่ม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร นะเดเวอร์ส่งแสงดวงแก้วมณีดวงชะตาของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข นะผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตาใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิด แล้วโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านถูกมัดด้วยคาถาเวทมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะผมอารมณ์จะเกิดทางด้านเรื่องนะครับทางด้านเรื่องเพศ แล้วสองอารมณ์สองจิตสองใจจะเกิดขึ้นการที่ใครบางคนดับไฟ นะครับผมปิดไฟนะครับผมกลั่นแกล้งในโชคชะตา นะครับผมฟ้าผ่าลงมาตรงศาลเจ้าเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง ฮะผมไปทำอะไรให้แล้วจุดแสงตะเกียงทองจุดแสงไฟตลอดเวลาท่านถึงจะรอด ครับแล้วจุดยังไงอ่ะหมอซันช่วยบอกหน่อยได้ไหม ได้สินะครับผมก็คือถวายน้ำมันตะเกียงสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานไฟอย่าดับนะไฟดับตัวใครตัวมันในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งแก่ยิ่งประสบความสำเร็จมีดปักตรงกลางหลัง นะผมจะต้องรีบพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดีในโชคชะตาใครบางคนเอาค้อนลงมาทุบตรงกลางหัวใจมันรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวก็ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านหัวใจต้องใหญ่กว่าเงินทองเงินทองเอามาให้ ครับซื้อหัวใจเราได้เหรอซื้อไม่ได้หรอกนะเราก็แกล้งเสแสร้งไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องได้ความจริงใจได้ความรับลึกซึ้งอยู่ภายในใจนะผมเป็นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอทำนายว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับท้ายคลิปรับฟังคลิปพิเศษนะครับของทางช่อง
ดวงชะตาราศีมีน เดือน ในช่วงเดือนชาวราศีมีนจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการปรับตัวครั้งสำคัญ เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวมหาสุขเคราะห์เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาของท่าน ส่งผลให้เกิดโอกาสและความก้าวหน้าในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้รับพลังงานเชิงบวกที่ส่งเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การประสานงาน หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาจะเห็นความสามารถ และให้การสนับสนุนอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะเป็นก้าวกระโดดในเส้นทางอาชีพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับช่วงเวลาแห่งการขยายกิจการหรือเริ่มต้นแนวทางธุรกิจใหม่ๆ ความคิดริเริ่มที่เคยวางแผนไว้จะได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรทางธุรกิจการเจรจาต่อรองต่างๆจะราบรื่น และได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่ผ่านมารายได้พิเศษ อาจเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะจากความสามารถพิเศษ หรืองานอดิเรกที่ท่านถนัดอาอย่างไรก็ตามดวงการเงินจะดีมากในช่วงครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนในโครงการที่ไม่มั่นคง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีลูกค้าเก่าจะแนะนำลูกค้าใหม่ ให้ทำให้ฐานลูกค้าขยายวงกว้างขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างแบรนด์และขยายช่องทางการขาย ให้หลากหลายมากขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงต้นเดือนท่านอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานบางท่านอาจได้รับการทาบทาม ให้ร่วมงานกับองค์กรใหญ่ หรือโครงการที่มีชื่อเสียงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ จะแน่นแฟ้นขึ้น ส่งผลดีต่อการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจในอนาคต กลางเดือนเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และการทำความเข้าใจกับผู้อื่น อาจมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องก่อนตัดสินใจใดๆ การเดินทางในช่วงนี้อาจมีอุปสรรคบ้าง ควรวางแผนและเผื่อเวลาให้มากขึ้น ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดวงด้านความสัมพันธ์เด่นชัด มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนการงานและการเงินบางท่านอาจได้รับการชักชวนให้ร่วมลงทุน หรือทำธุรกิจร่วมกัน ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบ และไม่ควรรีบตัดสินใจในทันที ด้านสุขภาพและจิตใจควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ให้เพียงพอเนื่องจากจะมีภาระงานและความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น การออกกำลังกายและการทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ และมีสมาธิในการทำงานดีขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการทำงานหักโหมจนเกินไปและหมั่นดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีมีน หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนระยะยาว และเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ สอง ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการเงินและการลงทุน สาม เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ สี่ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ ห้า รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน สรุปภาพรวมของเดือน เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและความก้าวหน้าสำหรับชาวราศีมีนแม้จะมีความท้าทายบ้างในบางช่วงแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีท่าน จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายควรใช้ช่วงเวลานี้ในการวางหลักฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต ทั้งในด้านการงานและการเงินและอย่าลืมดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย ในภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากมีโอกาสก้าวหน้าในหลายด้าน ทั้งการงานการเงินและความสัมพันธ์แต่ควรรักษาความระมัดระวังและไม่ประมาท เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด จากพลังงานดวงดาวที่เกื้อหนุนในช่วงเวลานี้ ในช่วงเดือนชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความรักเนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีของคุณส่งผลให้มีเสน่ห์ และความน่าดึงดูดใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคนรอบข้างจะสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านบวกที่แผ่ออกมาจากตัวคุณทำให้เป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้น สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่ครองแล้วความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่ลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งขึ้นคู่ครองของคุณจะแสดงความรักและความห่วงใยออกมาอย่างชัดเจนทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น และปลอดภัยในความสัมพันธ์แต่อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการใช้เวลาร่วมกันควรพูดคุย และหาทางออกร่วมกันด้วยความจริงใจหากทั้งสองฝ่ายยอมเปิดใจรับฟังการปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายลงได้ด้วยดีนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านการแต่งงานหรือการมีบุตร ส่วนชาวราศีมีนที่โสดดวงความรักของคุณกำลังเจิดจรัสอย่างยิ่งโอกาสที่จะได้พบคนพิเศษมีสูงมาก ในช่วงต้นเดือน โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคมคอนอที่เข้ามาในชีวิตจะเป็นคนที่มีความคิดและอุดมการณ์คล้ายคลึงกับคุณทำให้การพูดคุยเป็นไปอย่างลื่นไหล และน่าประทับใจอย่างไรก็ตามคุณควรใช้เวลาทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจังเพราะดาวเสาร์ที่โคจรผ่าน จะทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับคนที่มีความจริงจังและต้องการความสัมพันธ์ระยะยาว นอกจากนี้ในช่วงปลายเดือนชาวราศีมีนที่โสดอาจได้พบกับคนเก่าที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตการพบกันครั้งนี้อาจนำมา ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิมแต่ควรพิจารณาให้รอบคอบว่าทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นจากความผิดพลาดในอดีต หรือไม่การตัดสินใจใดๆควรมาจากความรู้สึกที่แท้จริง และความพร้อมของทั้งสองฝ่าย โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักทั้งคนที่มีคู่และคนโสดความสำเร็จในความรักจะเกิดขึ้นได้หากคุณเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เข้ามาและใช้สัญชาตญาณที่แม่นยำของราศีมีนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญการสื่อสารที่จริงใจ และการให้เวลากับความรักอย่างเหมาะสม จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสุขในความสัมพันธ์ของคุณ